Kodak M530 ซึ่งมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล 3x Optical Zoom นะก็จะมีหลายสีด้วยกัน
โอ้ ครับ
วันนี้ก็เอาสีฟ้ามา ทั่วไปเนี่ยเวลาเราเข้ามาในถ้ำเนี่ยมันจะมืดมาก พอมืดมากเนี่ยถ้าเราตั้ง auto เมื่อไหร่แฟลชมันก็ทำงานตบฟบ
อ่าใช่ครับ
นะก็ขาววอกเลยแล้วก็ไม่เห็นสีแสงและสภาพความเป็นไปของถ้ำและถ้ำก็ดูแบนๆมองไม่เห็นลายของถ้ำเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวิธีแรกก็คือว่าสำคัญก็คือว่าอย่าใช้แฟลช
ครับ อืม อย่าใช้แฟลช
นะเราจะพยายามไม่ใช้แฟลชนะครับก็
ครับ
off flash เสียนะครับเริ่มต้นวิธีการ off flash ก็ตัวนี้ก็ต้องกดปุ่มด้านบนปุ่มไล่ไปเรื่อยๆ auto เราเปลี่ยนเป็น flash off เสีย
ครับ
นะครับพอ flash off เสร็จปั๊บนะด้านขวานะครับด้านบนก็จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งกดไปปั๊บกดไปปั๊บมันก็จะมีเมนูขึ้นมาครับแล้วเราก็เลื่อนเมนูขึ้นมา
ครับออก
ที่คำว่า scene นะก็จะมี scene โผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะครับ
ให้เลือกอีกเต็มไปหมดเลย ครับ
ในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ scene High ISO นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
High ISO นะครับ
มีคำว่า ISO นะครับแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นเบื้องบนนะภาษาไทยเขียนว่า
ครับ
ISO สูง
ISO สูงครับ
ก็คือเร่งความไวแสงให้สูงขึ้น
อ่า
นะสูงที่สุดเท่าที่กล้องตัวนี้มีนะครับเพราะฉะนั้นกล้องตัวอื่นก็วิธีง่ายๆ
ครับ
คือไปดู ISO แล้วเร่ง ISO ให้สูงที่สุด
ครับ
นะสูงที่สุดสำคัญคือเวลาถ่ายเนี่ยต้องถือกล้องนิ่งๆ เพราะว่าในถ้ำเนี่ยแสงมันน้อยเพราะฉะนั้นกล้องเนี่ยเปิด speed shutter ช้าอยู่แล้ว พอเปิดช้าเนี่ยถ้าเราถ่ายโดยมือไม่นิ่งครับภาพก็อาจจะไหวได้
อ๋อครับ
ทีนี้เราก็มาทดลองถ่ายดูนะ
ดีครับอาจารย์ครับ
นี่นกนกนก
นี่ครับนกครับ
เขาบอกว่าเป็นนก เราก็จะถ่ายนกกรอบสีเขียวขึ้นบอกว่าหาโฟกัสหาระยะชัดเจอละ
ครับ
คือถ้าใช้แฟลชเมื่อไหร่ป๊อปมันจะขาวเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นใช้แฟลชดู
อ๋อดีครับอาจารย์
นะจะได้เห็นความต่าง
โอ้นะครับก็แค่นี้เอง
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ